สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 11 นะครับ 11 นะ 11 ธันวาคม 2567 นะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP นี้จะออก ทุกวันนะครับ เวลา นะครับเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ เอามาชมกันเลยนะ1 2 3นะครับเน้นที่2กับ3นะ 2 6 6 2 3 6 6 3 2 7 7 2 3 7 7 3 2 8 8 2 3 8 8 3 8 8 3 2 9 9 2 3 9 9 3 2 0 0 3 เฮ้ย2 0 0 2 3 0 0 3นะครับตามนี้นะ ถ้าเกิดใครชอบ1ก็เอา1มาใส่นะครับ1 1 1อะไรครับ1 2กับ1 3นะครับกันไว้นะเผื่อมันมาพี่น้อง เน้นที่890นะครับเน้นที่ตรงนี้นะครับ890นะครับนี้นะครับจดเอาคราวนี้ เอาเลยนะครับขอฟันที่3นะ3ทั้งแถบเลยนะครับเนี่ยใครชอบ3ก็จัดไปไอ้สีเหลืองนี่คือเด่นนะครับเด่นนะ ครับครับ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
ครับ ตอนนี้นะครับจดเอาเลยครับ เน้นที่3นะ
We're gonna be two hearts running wild.
โอเคครับ ตามนี้นะครับเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเอานะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ
And we'll stay.